สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบช่อง TidaratS
เอามาสามจานหนู
สวัสดีครับหันมาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเลย
ครับ
สวัสดีครับ
ปลาเค็มเนื้อปู
พิมพ์สวัสดีค่ะหน่อย
ตัก กู้เฉย
มีปลาเค็มเนื้อปูด้วยเหรอคะอ๋อปลาเค็มเนื้อปู
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามากินอาหารกันเนื่องในโอกาสอะไรคะน้องปาบ
กลาง ข้าวจาน อัลมอนด์
วันเกิดใคร วันเกิดใคร
มาเกิดบาปครับ
ไอ้กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
10 ปีครับ
10 ปอ
10 ปี
<laughs> นี่นะคะมีของขวัญของปาบสองห่อ
ๆปลาหมึกต้มน้ำดำไหม
เดี๋ยววันนี้ปาบจะมารีวิวของขวัญกันใช่ไหม เป็นกล่องสุ่มนะคะเพราะว่าลุ้นมากอันนี้นะ
เอาเป็นแกะ
อธิบายก่อน
มาแต่ถ่ายรูป
49วันนี้คือเป็นบ้านเลขที่
ไปดูแล้วว่าสวยไหม ปิมสมองเสื่อมแล้วใส่เบอร์แล้วปิม
49บ้านเลขที่ใคร บ้านเลขที่แม่ใหญ่49แต่ว่าไอ้นี้มันจะเป็นกล่องสุ่มแกะเลยอะไอ้บีมแกะอันนี้
อ่ะก็ได้คะแนน
ทีนี้ต้องมีอุปกรณ์เสริม
อ่าค่ะค่ะ
บีมมานะมายืนตรงนี้มายืนข้างปาบมานั่งข้างมาข้างกับน้ำบีมมา มานั่งกับน้ำบีมมาเร็ว ทีนี้ต้องมีอุปกรณ์เสริมต้องมีเหรียญบาทใครก็ได้ขอเหรียญหน่อยนี่
เรียนบาทด้วยเรียนเลย
เหรียญอะไรก็ได้
อะไรอ่ะ
แกะออกมาแกะออกมา
เอาอะไรอ่ะ
ช่วยแกะ
เอา ดูสิ เอา
ทีนี้นะ ถ้าเป็นของญี่ปุ่น
ให้มาตอนเด็ก
อะไรเอ่ยอะไรอ่ะ
นี่ เดี๋ยวได้วิจะอธิบายก่อนมันจะมีคะแนนความโชคดีอยู่ตรงนี้ เห็นไหม คะแนนความโชคดีมี1 ถึง 100ถ้าเกิดปราบได้เลข96ถึง100แสดงว่าปราบโชคดีมาก
ได้อะไรอ่ะ
ๆไม่รู้อ่ะดิ
ๆเอาบีม
ถ่ายรูปหน่อย
หันหน้ามามองกล้องหน่อย เอายิ้มยิ้มยิ้ม หนึ่งสองสามยิ้มตอบยิ้มมองกล้องเลย
ก่อนก็ได้นั่ง
อันดับแรกปรับ
นั่งนั่งกันเลย
เอา เหรียญบาทต้องใช้เหรียญขูดตรงนี้นะคะว่าปรับได้กี่คะแนน
ของเด็ก
ปิมหน้าตาแบบสาวมากเลยแต่ตอนร้องเพลงสวยอย่างนี้
โอเคอ่ะปรับขูดก่อน เดี๋ยวให้ปิมขูดอันนึงนะ
กดตรงไง
เมื่อไหร่ถึงเกิดปิมมั้งได้รู้ปะ
ขูดว่าได้เลขกี่คะแนนไงเอาเริ่มจากเลขแรกเลขนี้ก่อนเลขสุดท้าย นี่เลขอะไรอะ
หน้ามัน
เลขอะไรนี่
ห้า
เลข5 เลข 5เลข5แสดงว่าปรับจะไม่ได้100แล้วเพราะว่าถ้าได้100มันต้องเป็นเลข0เอ้ยพิมต้องขูดอันแรกก่อนนะ
อย่างแรง
งง
ขูดอันแรกพิมขูดอันแรก อันแรกมันต้องเป็นเลข0
50ได้95แล้ว สูงสุดก็คือ95
ทีนี้ให้พิมพ์ให้ปรับขูดตรงกลางแล้วถ้า95ก็ยังโชคดีอยู่นะดูว่าเป็นเลขอะไร
ต้องให้ได้ 90ใช่ไหมถึงโชคดี 85
ปรับโชคดีหรือเปล่า ฮะเลขอะไร85 ยัง
85
เนี่ยมันบอกตื่นเต้นมากเพราะอะไร
ตอนนี้นะ ได้85 85แสดงว่าปรับอยู่ในเลนส์อันนี้ ยังไม่ถึงกับโชคดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่โชคร้ายอยู่ในนี้
เอาแล้วยังไง
เอาปรับก็แกะ85มีอะไรบ้างแกะตรงนี้
ดึงมาเลย
ช่วยกันดึงแล้ว
แล้วก็ทะเลมิกซ์นะ
การ์ดภาษา
เฮ้ย
ญี่ปุ่น ดูว่าปรับได้อะไรบ้างนะคะ
ชาเหนือตายแล้ว
ได้หมดบ้านรถ
เออเอาปลาผัดข้าวสักจาน
ได้อะไรบ้างออกมาก่อนเลยอันแรก
ปากกา
ได้พวงกุญแจ1อัน
กุญแจ
อะไรอีกอ่ะ
มีอะไรอีกไหนดูดิมีอะไร
ยางลบ
85มียางลบด้วยเหรอ
เอาขนาดนั้น
คือได้โชคดีมาก
วันนี้
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
พอดีอะค่ะ
นี่อันนี้ของใครอ่ะ
ของเปล่า เอาแกะเอาอีกที่มีอะไรบ้างเร็วยังไม่หมด
มันเยอะไหมอ่ะ
ปากกา
มีปากกาด้วย
มีสมุด
มีสมุดด้วย
มีกล่อง
กล่องอะไรนี่ยังเอามีสองกล่องเลยเหรอ ถ้าบีมเคยซื้อมามีแค่กล่องเดียวเอง
มาอีมาด้วยไหมโทรมา
เอาปา
ห้าหลายไม่ถูกแล้วมั้ง
นี่อะไรนี่อุ้ยได้ไม่ได้อะไรสองกล่องอ่ะ
กลัวโทรห้า
ถ้าบีมได้แค่กล่องเดียวเอง
คืออะไรไหนดูดิ
ขวดน้ำหรือเปล่า
ขวดน้ำหรือเปล่าวะพิมพ์วะ
นี่ว่าขวดน้ำ
อะไร อุ้ยไม่ใช่จ้าเป็นกระปุกดินสอเดี๋ยวนะบีมให้ดูเอาดู
กระปุกออมสินเนาะ
มาแกะมัน
อีกกล่อง ดูอีกกล่อง เฮ้ยทำไมปรับได้ทั้งสองกล่องเลยอะ
ไม่ใช่
อืม
โชคดีอันเนี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวได้บีมจะมารีวิวที่ดูเอาอีกอันนึงกล่องอะไร เยอะนะเพราะว่าครั้งที่แล้วนะบีมได้แค่
เอ๊ะ
โอ้ยนี่ได้อะไรไม่รู้
กล่องเดียวเอง
กล่องนึงสองอัน
มีนี่ด้วย นี่เป็นรูปภาพเอ้ยเป็นการ์ดเต็มเลย
พี่ต้อมให้ไอ้เครื่องบินกัน
มันเป็นอะไรจะลื่นออกมาสิขวดน้ำหรือเปล่า
ไม่ได้บีมปรับมาบีมช่วยแกะ
เหมือนกันไหมอ่ะ
มันได้ปรับได้สองกระปุก
ตอนนี้ไอ้เขาทำไอ้มรดกให้แค่
โอ้
ใช่หรอไหนดูดิ
มักบอก
ยได้สองกระปุกดีจัง
สองลายเหรอ
มีฟักบอดีในฮาตา
นี่
วัดไม่ว่าให้ต้าหรือว่าไม่บอกต้าว่าให้
นี่ ปรับมานั่งก่อนนะบีมจะบอกว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อะไรนี่มีการ์ดด้วย
อ่ะนั่งนั่งนั่ง ทีนี้นะแต่ว่าปรับโชคดีมากเลยแล้วปรับได้สองกระปุกอะ
ต้าหรือฟักว่าให้โทรไปอาทนายนี่ว่าให้เขาทำให้
รีวิวก่อนว่าปรับได้อะไรมาบ้าง ได้ยางลบ
เราไปนี้
ได้การ์ด
หล่นพื้นมาแล้ว
ได้พวงกุญแจ
นี่กระจกก็มีอ่ะ
ใช่
จริงอยากได้แล้วเนี่ย
แล้วก็ได้ไอ้นี้
ไอ้นี่อะไรอันนี้กระเป๋ารถเมล์เหรอที่
สมุดละ
สมุด
เก็บเหรียญกระเป๋ารถเมล์เหรอ
นี่นะบีมจะมารีวิว
เก็บ
มันคืออะไรอะปาบ
นี่เราได้ท่อของสั้นตัวเสร็จคืออะไร
นี่ นะบีมให้ดูอันนี้ก่อนปาบมานั่ง
ริบบิ้นเอาแค่ลานมาเอาเล็กๆเขาสายค่อยบินไม่ค่อยบินไม่ติด
อันนี้มันจะ อันนี้ มาอย่าเช้าวิอันนี้มันจะเป็นอันใหญ่กว่าอันเมื่อกี้เพราะว่าอันนี้อันเปิดมาปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้
เอามันรีวิวอยู่
แล้วก็ มันจะเป็นอะไรวะ มันจะเป็นเครื่องคิดเลขให้ด้วยเวลาไปเรียนหนังสือ
ว้าคิดได้จริงไหม
คิดได้จริง
ไหนจิ้มดู
ปรับไม่บวกแล้วตอนนี้
เนี่ย เป็นเครื่องคิดเลข
ไม่บวกแล้วตอนนี้
นี่เห็นไหม
ให้ปีนสักกันดิ
อะไรบวกอะไรได้ทีนี้ถ้าสมมุติว่าปราบอยาก
ว่าขี้เกียจการเลยไหมมัน
นี่ ถ้าปราบอยากว่าอยากเอาไปโรงเรียนใช่ไหม
เรื่องอะไรกันเนาะ
ปราบก็เอาอันนี้ออก
จะแบบ
ยังไงเนี่ยเอาออกมาได้มาตั้งไว้ตรงนี้ได้
ลางข้างไหนไม่รู้นะ
แล้วก็ไอเนี้ย
ลางเข้ามาอยู่ข้างไหน
ไอนี้ใส่ตารางเรียนได้นี่เห็นไหม แบบนี้ใส่ตารางเรียนได้
จะไปอ่ะ
แล้วก็ใส่เครื่องคิดเลขก็ได้ด้วยแล้วก็มีกระจก
มีตารางสอนด้วยเหรอ
ใช่ แล้วที่สำคัญ
เราเก็บได้แล้วเดี๋ยวลุย
แล้วมีอันนี้ด้วยเดี๋ยวนะบีมบอกก่อนเดี๋ยวปรับไม่รู้ว่าเล่นยังไงแล้วอันเนี้ยปากกาไว้บอร์ดเขียนกระดานได้ด้วยนี่
แก ไล่ตัวกับเมียแก เมีย แฟนแก
นี่
กันอย่าได้เล่า
นี่เป็นปากกาใช่ไหมสามารถเขียนได้
เอ๊ะ
เขียนได้แล้วก็ลบได้ด้วยนี่
ที่ยุ่งหลังอันเดี๋ยวเด้งนี่มาฝั่งนี้
ไหนอ่ะ โอ
โชว์ก่อนไหนปรับเดี๋ยวได้บีมโชว์ก่อน
้
สามารถเขียนได้ แล้วก็ลบได้
เอานี่ไว้ตรงนี้
นะบีม มันลบไม่ออกตรงเนี้ย
อ่ะปรับมาเล่นรีวิวให้เพื่อนๆดูหน่อย ปรับแบ่งให้น้องอันนึงไหมอะปรับได้ทั้งสองกระปุก
ว้า วลบออกด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันคิดเองก่อนของมันมันจะให้มันก็ให้ไม่ต้องไปบังคับให้มันให้หรอก
ให้
ใคร ไม่ใช่ว่าอะไรก็ต้องให้น้องให้น้อง
เฮ้ยแต่ว่าโชคดีจัง
ยังทั้งสองอันน่ะเล่นไม่หมดให้น้องกัน
ถ้ามันจะให้มันให้เอง
เอาปรับมารีวิวของเล่นก่อนงั้นมาเลยว่าทำอะไรได้บ้าง
เราเวลาตั้งราคาเท่ากันเนาะ
เออราคาเท่ากัน
แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะได้
ใช่มันเป็นกล่องสุ่มไง
เอา
แสดงว่านี่โชคดี85 คะแนน
ตั้งห้องอะไร Shopee อะ search ว่าอะไรอะ
กล่องสุ่มมาเลย
อันนี้ก็ไม่ต้องใส่ไม่เอาสมมติเอาออกมาข้างนอกเออ
อยากได้ไหม มันเกิดปีเหมือนนะพิมซื้อแบบนี้ให้
รู้ว่าคุณโชคดีไหมเดี๋ยว
ของปิมจะเป็นสีชมพู
ไม่ยังไง
เดี๋ยววันเกิดปิมก่อนนะ
นะซื้อสีชมพูให้นะปิมแกะของมาใหญ่งั้นได้อะไรก็แกะแล้วแกะบ้าง
เอาปากเก็บให้ดีก่อนเร็วอยู่ในกล่อง
ป้าเอาไปส่ง
หน้าไม่สบอารมณ์อยู่นั้น
เดี๋ยวเพิ่งให้ปรับรีวิวก่อนว่า
เอ้ย
รีวิวอะไรอะ
มันเป็นอะไรบ้าง
ของบ้านใหญ่ก็กล่องสุ่มเร็วเร็ว
เอาแบบรีวิวรีวิวครับรีวิวครับเบิ้ลอย่าบังแสงไง
ที่
เอามันทำอะไรได้บ้าง
จะหมด
ไม่เห็นนะ
อาบนั่งไง
เออมานั่งนี่
นี่เป็นสมุดครับ
รีวิวรีวิวครับ น้องฝากมารีวิว เนี่ยจะบุกดินสอแกะได้สองฝั่งครับ
เขาทำแม้รีวิวเขาให้ฟรีเหรอพี่
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อมาแล้วมันรีวิวนุกมันได้ไม่ใช่
บ้า รีวิวนุกกี้ให้เด็กเล่นใน YouTube
ไอ้เล่นะ
ขอวาดรูปตรงนี้หน่อยนะ
ห้ามวันข้างนอกนะเดี๋ยวลบไม่ออก
ได้แค่นี้เอง จะต้องวาดตรงไหนอ่ะ
แล้วก็รีวิวไปที่ร้านเขาแล้วก็ให้มาฟรี
นี่ ก็เขียนตรงนี้ได้
รีวิวเราต้องไปที่ร้านเขาไหม
บาปเขียน Happy Birthday บาปเร็ว Happy Birthday
เอ๊ะเขียนได้เป็น
ต้องให้มันรีวิวเองอ๋อมันมีกล้องของมันแล้วมันตั้งกล้องมันทำรีวิวของมันเองไง
เวเดย์เขียน นี่นะบีมตรงนี้ก็มีไหมอ่ะ
มาหลุมบอสป้าวันนาว่า
ตรงนี้ก็มี
มีใช่
ยอมตัวเผื่อไป
ตรงนี้
นี่ก็คิดได้สองอันเลย
เข้ามาเขาเปิดใส่นั่นหมดนะ
อันนี้เอา
อ๋อ
แต่อันนี้มันจะกระปุกเล็กกว่าอันนี้ไงน้าบีมยังอยากได้เลยเอาไปใส่แบ่งเครื่องสำอางก็ได้มีกระจกนะ
ไม่ยอม ขึ้นไป คอยดีตัวป่าบอก ค่อยดี ไม่ได้ยอม
อันนี้ใส่ดินสอแล้วกันใส่ดินสอ
คืนมา ในบัตรเสีย
โอ้ ใครอยากรู้ลิงก์การสั่งเดี๋ยวค่อยหาเจอแล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ดีมากเลยตื่นเต้นมาก <laughs> ขอให้ปรับโชคดี โอเคนะบีมไปก่อนเพราะว่าข้าวมา
อันนี้ไว้ใส่ดินสอ
แล้ว วันนี้ปรับกับบีมรีวิวเสร็จแล้วนะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ข้าวเปลี่ยนเป็นจานดีกว่า
บ๊ายบายปิม เอาให้ถังเช่า อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เช่า
คืออะไรอะถังเช่า ตอน อะไรอะ อะไรเอามาดู ไอ้กลางให้ดูคืออะไรอะ กางเกงในเปล่า เอ้า กางเกงในเหรอ
หมดแล้ว
เออให้ตัวเดียววินะไม่ใหญ่ <laughs> ไม่ใหญ่ให้ตัวเดียวเองเหรอ
สามตัวคนละครึ่ง
<laughs> ของปิมคืออะไรอะของปิม
ตัวปาปี้
สวยไหม
เออ
เอาหล่นแล้ว
อันนั้นสีแดงมันลืมไปของไอ้บีม
เอาของพิมพ์ก็ได้ถังเช่าเหมือนกัน
ไม่
ของปิมเหมือนกันนะปิมไม่ต้องแกะแล้ว
ถังเช่าเหมือนกัน
อะไรเอ่ยของปิม
คนละครึ่งนะหน่วยใจคนละครึ่ง
เอามาดู เสื้ออะไรอ่ะไม่ใช่เสื้อ
นี่ไง
เอา
ไหนเอาออกมาดูหน่อย
มาดู ว่าที่ตักก่อนยังไม่ให้มีป้ายนั่นเลยใส่ป้ายมาก่อนไม่ตักได้มั้ย
<laughs> ตัวใหญ่ไหมอันนั้น ไหนเอาออกมาดูหน่อยอุ้ย <laughs> ดิสนีย์
โอ้นี่
คืออะไรเนี่ย
อะไร
คนละครึ่งคนละครึ่ง Hi Happy birthday
ถ่ายวิดีโอแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายกันไปนั่งนู้นไปนั่งนู้นไป
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยเอาหนึ่ง
<laughs> อะไรเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาหนึ่งสองสาม
<laughs> ร้องไงคนเดียว
Happy birthday
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละอย่าเดินไปไอ้นั้น ยังไม่เสร็จทีว่าป่าบอก
Happy
<laughs> to you ดับหมด
Happy birthday
เอาไฟแช็กมาเดี๋ยวให้นะบิมจุดไฟก่อน
Happy birthday
อย่าเพิ่ง
to you
อ่ะเอา
พัดลม
แค่นี้พอ
อ๋อนู่นไง
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆ โอ๊ย
มาจุดให้
พัดลมนู้นมันเยอะ
ไม่ได้ปรับร้อน อ๋อโอเค
ไม่เป็นไรเป่าเลยเอาร้องใหม่
เดี๋ยว เอาอธิษฐาน
เอาอธิษฐานดีไหม
เอา เป่าเลยปราบนะบีมร้อนมาก
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลยแล้ว
เย้
เย่ไปเอากล้องมาถ่ายกล้อง
เย่ครั้งเดียว
ไหนอ่ะนะบีมจุ๊บด้วยนะบีมจุ๊บด้วย
เอากล้องมาเต็งเข้ามาสามคน
ค่ะด้วยนะคะ
มะใหญ่หารู้แล้วไหมมะใหญ่เนี้ย